สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดีดี Channel นะคะ ตอนนี้เนาะนะคะ น้องตามอะไรเอ่ยนะ หลังจากเลิกโรงเรียนเนาะก็ไปรับน้องค่ะนะคะ มารดน้ำให้พี่ชิดนะคะ เราทำอย่างนี้ทุกวันนะคะ แต่ เราไม่ได้ทำคลิปเนาะนะคะ มีคลิปก่อนนะคะ คลิปไอเบิง หาขึ้นบเสื้อไปเปิดน้ำกันนะคะ
น้ำมา
น้ำเปิด ไปด้านนู้นเอาไปต้นไม้หนุนสายยางไปต้นไม้หนุน
หนูยัง
เอาไปต้นไม้นู่น เดี๋ยวมาหาแม่ เอาไป มันตัดเองเลย กดน้ำลูกกดน้ำด้วย กดน้ำเป็นไหม กดน้ำเป็นไหม เปียกนะน้องเปียกนะน้องอ่ะ ไม่รถมา ไม่เปียก ไม่เปียกเนาะ ไม่ใช่กัน ทำดี เปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้านนะตอนนี้ ที่เรียกมาเนาะ เอาให้เสร็จเลยนะ ไม่เสร็จไม่ต้องกลับบ้าน โอเคไหม นี่มาหู โอเคไหม ไม่เสร็จไม่ต้องกลับบ้านไปรดน้ำต้นไม้อย่ามารดขอน ตามันต้องรดขอนคิด นะ ไม่ใช่กันจะได้เสร็จเร็ว ขยับมาอีกขยับมาอีก
เปียกเปียก
น้องมุกตานะคะถ้าชวนมาบ้านลุงชิดเนาะรดน้ำต้นไม้รีบเลยค่ะนะ ไปเลยแม่นะไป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  เอาให้ชุ่มเลยนะลูก อยากเห็นไหมไม่เป็นไร เดี๋ยวเสื้อผ้าที่บ้านอ่ะถอยมาถอยมา อันนี้แม่ขยับสายยางให้ เมื่อกี้เนาะ ก็มีการ โนมานั่งมาตั้งนะคะร้องไห้ค่ะเมื่อกี้นี้นะคะ บอกว่าแม่ไม่ให้สายยาง บอกให้เปียกอย่าเพิ่งไปเร็ว รถช้าๆ นี่ไม่ครบ8 นาทีเนาะ มดกัดนะคะตอนนี้ก็ภาพเป็นสั่นๆค่ะมดกัดดิ ขยับต้นนี้ลูกต้นนี้ตาต้นนี้ ไหนเข้าอะไรเนี่ย แต่มาเดินมาเดินมา นางจะไม่ค่อยทำตามเราสั่งเนาะนะคะ อาจจะทำตามใจตัวเองประมาณนั้นนะคะ เยอะๆเลย พอแล้วมันตัวไปรดต้นไม้หนึ่งแหม นั่นหลังนั่นหลังเดินไป ตา ไปเลย
ก็ว่า
นี่นะต้นนั้นน่ะข้างหลังน้องอ่ะ
เฮ้ย
เร็วๆมันร้อนเดือดร้อน
ไป
ตอนนี้ก็3 โมงกว่าเนาะนะคะ ถามว่าร้อนไหมร้อนนะ
เฮ้ย
นะขยับนี่ก่อน
เฮ้ย
ขยับไปนู่นก่อนนะแม่ขยับไปด้านนู้นนะ ด้านชิงช้านะแม่ ด้านหลังน้องอ่ะ เออ นี่ไม่แย่งเอาอีกนะไปเร็วๆตามคนน้อยไปนะ เราตัวนี้กัน ตัวนี้นี่ใกล้ๆนี่ข้างหลังน้องนี่ เราตัวนี้ก่อนเราตัวนี้ บอกกับมึงหอด สิไห้สิห้อง พอแล้วค่ะพอแล้วพอแล้วลูก มา เดินมานี่พอแล้วตัวนี้มันจะตาย เยอะเกินไปก็ไม่ดีนะคะถ้าไม่มีเลยก็ยิ่งแย่เนาะ สำหรับต้นดอกไม้นะครับก็มีน้ำนะคะ เอาคุณนาย ไป ต้นสวน
ไอ้ต้นอย่างนี้อ่ะ
ไหน ไหน ใครอ่ะ ของใคร น้ำตาลรดน้ำให้ใคร
น้ำมัน
รดให้ใครคะ
น้ำมันนู้น
ให้ใครเหรอ
น้ำมัน
ให้ลุงชิด พูดสิ
อยากรู้นี่เลย
ลุงชิด
เรา
เออเปียกเปียกก็ช่าง
เปียก มันเปียกนู้น
น้ำตาลรดน้ำต้นไม้ให้ใครคะ
นี่
ลุงชิด ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นคู่ทางอย่าเล่นน้ำไปรดน้ำต้นไม้เร็วๆเร็วๆเร็วๆให้น้องตาลดอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเนาะนะคะ ไปรดล่างด้านหลังบ้านกันนะคะ ด้วยถังใบนี้นะคะ มาถึงหลังบ้านแล้วนะคะ นี้เราก็จะใช้ก๊อกน้ำด้านหลังเนาะ เพราะว่าสายยางน้องตา ไม่ให้นะคะ ลำบากเลยนะคะตอนนี้ก็ใช้ถังสีเอาเนาะนะคะ นี่ก็ต้นไม้ด้านหลังก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ น้ำน่าจะเต็มแล้วนะคะตอนนี้ เสร็จแล้วนี้เนาะ จะเป็นคูถังหมดเลย ง่ายดี เดี๋ยวขึ้นกันเด้อนะคะ เหลือ2 ต้นค่ะตอนนี้ น้ำเต็มแล้วนะคะ ต่อเลยเนาะ เป็นต้นเทียนทอง ชอบมันเนาะ เดี๋ยวเราเปิดไว้นะครับรถส่วน ด้านข้างตัวบ้านเนาะ แล้วเราก็จะเริ่มกวาดแล้วนะคะ อันไม่ไหนกวาดน้ำหนักนะคะเด้อนะคะ มันว่าอันกวาดมันนั่นมาเนี่ย เรียบร้อยนะคะ ที่จริงเราก็นะคะกวาดทุกครั้งที่มาเนาะนะคะ แต่ไม่ได้ทำคลิปนะคะ ไม่เป็นไอซิมานะมากวาดเด้นะคะ อันนี้คืออัน ตลอดนะคะแต่เราไม่ได้ทำคลิปเนาะนะคะตอนนี้ก็มาดูแลเหมือนเช่นเคยนะคะ ไปรับดูน้องตากันค่ะตอนนี้นะคะกล้องนะคะก็อยู่ที่แจ้งหรือเปล่านะคะเหมือนมืดๆเนาะนะคะ
ไม่อยากแต่
เราก็ปรับแสงสว่างสุดแล้วนะคะ
อยากแต่
ตอนนี้นะคะเอาอย่างกับน้องตาก็ดูแลนะคะ
อยากแต่
ค่ะต้นไม้ให้มิชิดเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ หมดสมองเสียแล้วเด้อนะคะ
อยากแต่
ก็ตลอดนะคะแต่เราไม่ได้ทำคลิปนะคะ
อยากแต่
อันบันบาหูเพิ่นมาว่าเพิ่นสิมาแต่มาเฮ็ดเนาะนะคะเข้าทำนองเลยเนาะนะคะแต่เรามาทำทุกวันนะคะ FC โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ฝากชมคลิปย้อนหลังนะคะ ขอบพระคุณค่ะ